สวัสดีครับผมกันเองนะครับ ตอนนี้สภาพก็ ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรครับผม เพราะว่านี่ก็เพิ่งเอ่อตอนนี้เรามาถ่าย อี พี เจ็ด กันนะครับ ตอนฉากที่ ซันเนี่ยเพิ่งโดนยิงครับผม แล้วสกายเนี่ยก็มาอยู่โรงพยาบาลมันลุ้นว่าซันจะเป็นยังไงกันต่อครับ นี่ค่อนข้างใช้คำว่า หนักพอสมควรครับผม เพราะว่า วันนี้คือถ่ายแต่เขาเรียกว่าถ่ายแต่ อี พี ที่แบบว่าถ่ายแต่ฉากโรงพยาบาลเลย ซึ่งเป็นฉากที่แบบว่า สกายตัวคนเดียวที่ คิดแล้วว่าไม่มีซันแล้วเนี่ย ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อ ชีวิตของสกายที่อยู่ๆมีคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วเขาเหมือนจะกลายเป็นทุกอย่างที่สำคัญของชีวิตสกายแล้วเนี่ย อยู่วันหนึ่งมันหายไปเนี่ยสกายต้องอยู่กับ จุดจุดนี้ทั้งวันเลยครับผมในวันนี้ ไม่แต่ว่าให้เขานอนสบายบ้าง เพราะว่าอย่าง ก่อนหน้านี้ครับผมจะเป็นฉากถ่ายฉากในโกดัง ซึ่งพี่โบ๊ทก็คือโชว์ skill บู๊โหสลงสลิงเต็มไปหมดเลยครับผม วันนั้นก็คือพี่โบ๊ทเหนื่อยมากจริงวันนี้ก็ให้เขาพักนิดนึงดีกว่าครับผมให้เขานอนสบายๆไปครับผม ดีแล้วดีแล้วให้เฮียผมพักบ้างวันนี้เดี๋ยวผม รับภาระหนักอึ้งเองครับผม แต่ไม่ใช่แค่ผมสองคนที่จะมาอยู่นี้ วันนี้มีพี่พี่กัสพี่เต พี่แอปเปิลพี่เจนยังมาสมทบด้วยอยู่ครับผมมาช่วยสร้างอารมณ์ให้สกายวันนี้นะครับ